ในคลิปนี้ผมนะผมจะมาช่วยแฟนด้วยการไปเล่นเป็นเดกุใน My Hero Academia นะครับผมจะเป็นยังไงกดไลค์และดูคลิปกันเลยมีคำถามท้ายคลิปด้วยนะครับถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอเราสู่ช่อง 4GaNZe เนาะ
เฮ้ยคนนี้พี่น้ำหวานก็อยู่ด้านหน้าผมนะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮู
เดี๋ยวผมใช้อัตลักษณ์ล่องหนนะครับล่องหนไปหาดีกว่าทุกคน นี่เราจะล่องหนไปหานะครับ
ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาใน mod ของ
นี่
My Hero Academia นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งทุกคนจะสังเกตตรงมุมขวาล่างใช่ไหมมันจะมีเอ้
อุ้ยกดผิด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 
ยอะไรอีกอะ เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยขอโทษกดผิดกดผิดทุกคนผมไปกดใช้
อะไรอะ อุ้ยอันนี้น่ากลัว
skill เนี่ยแบบทำให้หน้ามืดทุกคน
อุ้ย อุ้ยเหมือนเมื่อกี้เราหน้ามืดไปแวบนึงอะทุกคน
มันเป็นแบบอารมณ์เหมือนโดนแฟลชอะทุกคนนะ
อะไรวะ
นี่เราจะมาตามติดชีวิตน้ำหวานครับด้วยการล่องหน
หรือว่าจะเป็นผลข้างเคียงจากยาแบบที่เราได้รับแบบว่าแบบก่อนจะเข้ามาทุกคนแบบไปกินยาอะไรเข้าก็ไม่รู้
อ๋อ
นั่นแหละ อย่านะกี้เหมือนโอ้วันน่าจะหลอนเสียงเท้าตัวเองทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนแบบไม่เคยเดินตามมันน่าจะหลอนเสียงเท้าตัวเองก็นั่นแหละค่ะทุกคนเรามาใน
เสียงผมหรือเปล่า
mod ของ My Hero Academia นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเราจะมาสุ่มตัวละครกันนะคะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ว่าเราจะเจอใคร
เฮ้ย
อาจจะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกดผิดอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยอุ้ยอันนี้จะอ้วกอันจะอ้วก
กดผิดโอ้ยขอโทษขอโทษ โอ้ย
อุ้ยเฮ้ยคือเมื่อกี้ทุกคนหวานกด F5 ใช่ไหมหวานเห็นเหมือนแบบมีแสงขาวๆอะไรไม่รู้รอบตัวเมื่อกี้เหมือนเป็นควันอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวเราปรับไปตอนเช้าก่อนแล้วกันนะครับ
อุ้ย ไม่ได้แล้วนั่นคือใครอ่ะ
น่าจะเป็นโจรป่ะ
ใครอ่ะทำไมไม่คุ้นเลย
น่าจะเป็นโจรทุกคนนี่
ใครเนี่ยซอมบี้เหรอเขาเดินเหมือนซอมบี้
โอ้ยโจรโจรโจรไม่นะโจร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นะโจร ไอ้โจร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไอ้โจรฉันจะจัดการเอง
เขาเป็นใครอ่ะ
ใช้อัตลักษณ์ล่องหนนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้อุ้ยใครอ่ะเกินไปนะ
อัตลักษณ์ล่องหน
เกินไปเกินไปเฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นใครอ่ะทุกคนหวานแบบ
วิลเลนไอ้พวกวิลเลนไปใกล้
หวานได้ดูแค่ถึงแบบภาคเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่หวาน ไม่ได้ดูต่อไงหวานก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ไอ้นี่เป็นพวกเจ้าพวกวิลเลนกิ๊กกอยทุกคนนะพวกแบบ
แต่ดูทรงน่าจะเป็นตัวร้ายทุกคนเพราะถ้าตัวดีเขาไม่แบบอยู่เฉยๆเขาจะมาฆ่าเราหรอก
พวกตัวร้ายแบบกิ๊กกอย กอยจริง
แต่ว่าตอนนี้ค่ะทุกคนหวานหิวมากเลย
ๆเราอยู่ไหนอ่ะ
แล้วแบบไอ้เวอร์ชันเนี้ยมันไม่มีอาหารไงมันไม่มีแบบเป็นผลไม้ตามต้นไม้ไงเราจะกินอะไรล่ะหิวมากเลย
โอ้ ผมต้องโยนอาหารให้หวาน
หิวมากๆเลยแกยังขอกินนายหน่อยนะถ้าเรากินเนื้อดิบเราจะเป็นไงทุกคนเราจะหิวกว่าเดิมไหม
เราให้หวานกิน เนื้อแกะนี่ไหม
หรือว่ายังไงขอกินหน่อยขอกินหน่อย
นี่ดอกเนื้อแกะ
ขอบคุณ แล้วเราต้องตัดไม้ดีกว่าตัดไม้ไปค้าแบบว่าไอ้เตาเผาทุกคนเราจะได้มาย่างเนื้อกัน
นี่ช่วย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 
จะได้กินเลยดิ
นี่ครับผมช่วยครับทุกคน
มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ เอามาได้ไงอ่ะเฮ้ยอุ้ยมีไม้ด้วยเอ้ามีอันนี้ด้วย
จึ๊บ นี
เฮ้ย่มีฐานให้ด้วย
ช่วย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 
เอ้ยดี แล้วมาจากไหนก่อนนายหรือเปล่าแกเมื่อกี้ฉันเห็นนายมาแบบยืนมองหน้าฉันแล้วอยู่ดีอันนี้ก็มา
เดี๋ยวผมจะมอบอัตลักษณ์ให้หวานดีกว่าทุกคน
เฮ้ยดีเกิน
เราเป็นอัตลักษณ์ที่ดีทุกคน
แล้วขอบคุณนะเจ้าแกะทั้งหลายมากินเนื้อแกะด้วยกันไหมปาร์ตี้เนื้อแกะ
หวานเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับเราจะให้อัตลักษณ์
เจ้าแกะกินแกะนะงั้นอุ้ยใครอีกแล้วน่ะ
นี่คือ แอร์แคนนอน
ตัวอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ตัวนี้เอ้ยตัวนี้หวานรู้ป่าวะเอ้ยนี่ไงตัวไฟฟ้าไงใช่ไหมวะใช่ใช่ใช่ไอตัวไฟฟ้าที่มันแบบช็อตปุ๊บมันจะเอ๋อทุกคนถ้ามันใช้แบบความแบบ
สลัด ครีเมชั่น เคิร์กเลดคือไม่มีอัตลักษณ์ใช่ปะ
ใช้แบบเอ้วะไฟฟ้าแบบแรงเกินไปใช้โวลต์แรงเกินไปนะคะทุกคนอุ้ยมันจำได้หน้ามันจะเอ๋อหน่อยทุกคนแบบเออ
Zero Gravity นี่อัตลักษณ์แบบว่า แรงโน้มถ่วงนะทุกคน เราจะให้พี่น้ำหวานแล้วกัน
อะไรอย่างเงี้ย นะเรามาเก็บเนื้อแกงเราคืนดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ
จึบเอาไป นี่อะไรแล้ว
คืออะไรอ่ะเหมือนรูปเลย Zero Gravity Taken คืออะไรอ่ะ อ้าวหายไปแล้ว
นี่
อ๋อเอ้ยทุกคนเห็นไหมไอ้ตรง
พี่หวานน่าจะกดใช้แล้วนะทุกคน
มุมขวาล่างมันจะมีอะไรขึ้นไม่รู้
เดี๋ยวผมจะแบบแปลงตุผมจะเป็นเดกุดีกว่าทุกคนนี่ชึบแล้วก็เป็นเดกุดีกว่านะครับเอ้า
คืออะไรอ่ะ เราต้องกดยังไง อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้หวานกดเหรอหรือใครกดหวานกดเหรออะไรอ่ะ
ได้หนึ่งนะ
เฮ้ยใครทำอ่ะหวานทำเหรอหรือว่าใครทำ
โอเคตอนนี้ผมกลายเป็นเดกุนะครับเดี๋ยวผมจะใช้
ไม่รู้อ่ะ แล้วเนี่ย
นี
อุ้ยอันนี้เราทำชัวร์เลย
่เท็กซัสสแมัตอนนี้ผมใช้อัตลักษณ์วันฟอร์ออนนะครับ
แต่หวานทำอะไรไม่รู้อุ้ยแปลกแปลกเฮ้ยใครอ่ะ
จึ๊บ จึ๊บนี่เราจะไปหาพี่หวานจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอ่ะ ใครนายเป็นใคร นายเป็นใคร เฮ้ยใครเดกุเดกุเหรอเฮ้ยเดกุนั่นนายเหรอเดกุแล้วอันนี้ฉันทำอะไรก็ไม่รู้ช่วยด้วยคือฉันไปรับเหรียญอะไรมาก็ไม่รู้แล้วทำไมนายมาอยู่ตรงนี้อะทำไมนายไม่แบบว่าไป
สวัสดีเอ้า โอ้ค้างโอ้ เธออย่าใช้ อัตลักษณ์ยังไงวะ
ทำแบบภารกิจแล้วเหรอ
อย่าใช้พลังมั่วสิ
ไอ้พวกตามหาวิลเลนวิลเลียนอะไรนะเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้ Snake use quick to use to use
เฮ้ยไม่อ่านเช็คกันเลยเหรอวะ
แป๊บนึงนะฉันต้องเปิดแชท อุ๊
เอ้า
อะไรอ่ะ
กดผิด
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เอาขอโทษขอโทษครับ
เฮ้ยนายฆ่าฉันเหรอทำไมอ่ะทำไมนายต้องทำตัวอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ฉันกดผิด
ทำไมทำไมทำไม
เอ้ย ฉัน
นะทำไม
กดผิด
ทำไมต้องเป็นคนอย่างนี้ นี่เอานี้ไป เอาพลังของฉันไปอ้าวอุ้ยค้างเลยฉันกดผิด
สนใจ
อะไรนายทำฉันตุยนะตะเกีย
มาเป็น คู่หูฉันไหม
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้สนใจมาเป็นคู่หูฉันไหมคู่หูเหรอก็สนใจนะเพราะนายก็เป็นคนนิสัยดีแต่ถึงนายจะฆ่าฉันไปแล้วรอบนึงก็เถอะแต่ว่าฉันเป็นคู่หูได้ไงฉันยังไม่รู้
ได้แล้ว มันผิดพลาด
แบบวิธีใช้พลังเลยอ่ะมันผิดพลาด
เธอต้องศึกษา
โอเคไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้แต่ถึงขั้นชีวิตมันก็เกินไปนะ
เธอมีพลังอะไรล่ะ
เธอต้องศึกษาศึกษายังไงใช้ไม่เป็นเธอมีพลังอะไรล่ะพลังอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเหมือนดินอ่ะเนี่ย มันเหมือนก้อนหินอ่ะ
ฉันว่ามัน
อะไรไม่รู้
คือ แรงโน้มถ่วง
เนี่ยอะไรไม่รู้ใช่ว่ามันคือแรงโน้มถ่วงเนาะอ๋อแบบอะไรอุรารากะใช้อะนะใช่ที่อุรารากะปะวะ
ใช่ อุรารากะใช่แล้ว
นั่นแหละแรงโน้มถ่วงวะแล้วทำไมฉันไม่เห็นลอยได้เลยจะทำยังไงให้ตัวเองลอยได้อะคืออะไรอะ
โอ้ยฉันลอยฉันลอย
ได้ น่ารักสุดเลยเฮ้ยโคตรน่ารัก
ช่วยด้วย
ฉันลอยช่วยด้วยอ้าว ลอยได้ไงอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยคืออะไรอ่ะ
เธอทำฉันลอยเมื่อกี้
ฉันไม่รู้อ่ะฉันไปกดอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้หรือว่าจะเป็นอันนี้ฉันต้องทำยังไงอ่ะฉันไม่รู้อ่ะเธอทำฉันลอยเมื่อกี้ฉันทำไม่เป็นฉันไม่รู้ว่าฉันกดอะไรอะดิ
นี่ไง
โอ้นี่ไง
ฉันลอยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งไปทุกคนดูดิอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเจ๋งเจ๋งแล้วนี่คืออะไร
ฝึกใช้พลังซะแล้วไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กอบกู้โลก
แล้วนี่คืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฝึกใช้พลังช้าแล้วไปกอบกู้โลกฉันก็อยากฝึกนะแต่ฉันไม่รู้วิธีใช้นะสิคืออะไรก็อุ้ยอะไรเนี่ย
นี่พลังไอเดลแวร์สแมัชของเดโกะเวอร์ชันกากนะครับ
อะไรเนี่ยวะ แรง เอลซิเรียน
นี่เราใช้ฟูลคาวดีกว่าทุกคนนะเป็นฟูลคาวเลเวล
เลเวล 132 skill point
20แล้วกันจะได้วิ่งเร็วๆนะครับเลเวล20 นี่30ก็เร็วอยู่นะ
132 EXP 3 มันคืออะไรไม่รู้ทุกคนแต่ว่ากดไปก่อนละกัน Start Card คืออะไรไม่รู้ Heal มี power อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วไงต่ออันนี้อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ไอ้เจ้าหมูนี่ตายซะเจ้าหมู
อ๋อ โอเคไปไหนแล้วแล้วไงต่อเราต้องเพิ่ม EXP เราไหม
ยูไนเต็ดสเตทอุ้ย
อุ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้โหต่อยทีตายเลย
เจ๋ง อันนี้เจ๋งมากแต่ว่าอย่ามาใกล้นะนี่ เท่เปล่านี่ฉันฝึกได้แล้วฉันฝึกได้แล้วพลังแรงโน้มถ่วงมันไม่ควรลอยได้ไม่ตลกนะโอเคไม่ตลกก็ไม่ตลกแต่นี่ฉันใช้ไม่เป็นมันคืออะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เฮ้ย ไม่ตลกนะ ไปกู้โลกกันดีกว่า
อันนี้ คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะคืออะไรอ่ะไม่รู้ทุกคนโอ้อ๋ออันนี้ฉันลอยได้แต่ลอยได้แป๊บเดียวเอง
ถ้าต่อยทีเดียวตายแบบวะ
ไปกู้โลกกันดีกว่ากู้โลกเลยเหรออุ้ยนายฉันจะตายอย่าทำจะตายแล้วจะตายจริงแล้วเนี่ย
ขอโทษนะ
อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้แบบเขาเรียกอะไรโน้มถ่วงทำให้หินลอย
อ้าววิ่งช้าจัง
แล้วเดกูหายไปไหนโอ้มืดมากทุกคนมาขอแบบว่า
วิ่ง
ปรับเป็นไบรท์แล้วกันนะ
ช้าจัง
โอเคดีขึ้นนิดหน่อยวิ่งช้าจังนายอยู่ไหนฉันยังไม่รู้เลยอ๋ออยู่นี่
นี่ไง
อุ้ยเฮ้ยเพื่ออะไรเพื่ออะไร ฮะถามเพื่ออะไร
วิ่งช้าไง
ไปไหนแล้ว
คือการลงโทษ
เพื่ออะไร เพื่ออะไร ฮะเอานี่ไป
ลงโทษเพราะวิ่งช้า
ลงโทษอะไรดูซิเราสามารถอัพได้ E X
มัวแต่บ่น
P เอ้ยไม่ใช่ E X P M H
ขี้บ่นมาก
A E X P แล้วเพิ่ม E
ขี้บ่นวะ
เห็นเดี๋ยวอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ตายหรอก
ตายอะไรวะ
อุ้ยอะไรนี่ อุ้ย โอ้สาวจะลอยหนีอ่ะแต่มันลอยได้แค่นี้เองอ่ะไม่เฟี้ยวเลยไหน
นี่ผมจะ
กำลังไป อุ้ยกระตุกเหมือนกันนะเนี่ย กำลังไปกำลังไปเว้ย
นี่ ต่อยสองทีตาย
ทำไมตอนนี้ซอมบี้เยอะจังเลย พวกผีเยอะมากเลยเอ้ยตัวอะไรทุกคนเขากำลังสู้กัน
นี่คือวิน นี่คือ villain ปะ
อุ้ยทุกคนเราสามารถแบบว่าวิ่งหลบแบบดิจิทัล
เราจะฆ่า villain กันนะครับ
วิ่งหลบแบบดิจิทัล
อืม
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนละสิยิงไม่โดนละสิทำไมหรอ
อื ม อืมอืม villain villain แล้วไง
ยิงไม่โดนละสิ นี่แล้วเดกูหายไปไหนวะน่ะอ๋อนี่ไงโอเคเจอแล้ว
แล้วก็หวานจะไม่ได้ฆ่า villain นะหวานน่าจะ
มาเร็วเดกูทำไมเดกูช้าจังเลยล่ะ
มันจะฆ่า skeleton มากกว่านะครับ
มาอุ้ยอันนั้นก็ยิงไม่หยุดเลยอ่ะมาดีมาดีน่าจะเดกูสวนยับทำไมอ่ะ
อืม อืม
ทำไมอ่ะ เอ้ย แล้วจะไปกู้โลกที่ไหนอะทำไมไกลจังอ๋อคือเราจะฆ่าไปมั่วเลยใช่ไหมมั่วซั่วเราเต็งเลย
ฉันมีความคิดดีๆ
ในนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> กดผิดตัวดีอันนี้ฉันมีความคิดดีๆ
เราจะไปชนะเกม Minecraft
ว่าไง อะไรเราจะไปชนะเกมไหมครับชนะเกมไหมครับคือยังไงอะไรคือชนะเกมไหมครับ
ฆ่ามังกร หวานได้จะกี่ละใช้มั่วจริงๆเลย
ยังไม่รู้เลยพลังนี้ทำอะไรได้
ถ้าเป็นฮีโร่ควรจะเป็นฮีโร่ที่แบบโคตรกาก
โอ้โหก็คือชนะเกมไหมครับก็คือจะไปแบบว่า ไปสู้กับได้มังกรใช่ไหม
ไม่กดผิด
ก็อะไรเนาะ
Ender โอเคอ่านเอาไม่ได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
คุณคิดสภาพแบบว่าไปสภาพอุ้ยเสียงดังมากเสียงดังมากจริงเฮ้ยเสียงไปเลยโอเคไปเลย
จึ๊บ
โอ้ยโอ้ยนั่นนายโอ้อ้า จะตกเร็วไม่ได้หรอทุกคนมุมมองนี้มันไม่ได้มันต้องมองโอ้มีพลังแบบแรงโน้มถ่วงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยใครจะไปถึงขนาดนั้นนะน้องใครจะไปถึงขนาดนั้นอะ
นี่ Enderman นี่ Enderman ไปตายซะนี่ผมจะเคลียร์ Enderman นะเดี๋ยวเผื่อหวานไปมอง Enderman นะแล้วหวานก็จะโดน
โอเคเราต้องก้มหน้าไว้เอ้ยอย่างนี้มุมมองนี้ได้วะ
Enderman
มันจะคงไม่ฆ่าเราใช่ไหมอะ
ฆ่าตายนะครับ ผมอยากให้ Enderman ฆ่าหวานนะทุกคน
นี่เราจะใช้พลังนี้มันจะเจ็บไหมอะโอ้ยเจ็บเอ้ยเจ็บอยู่นะ เฮ้ยอุ้ยทุกคนมันโดนมันจะกัดหวาน
โอ้ยพลังหวานโคตรโกงทุกคนเนี่ยหวานเสกก้อนหินเนี่ยทำให้ได้แวนหนีมาทุกคนดูดิ
มันจะฆ่ายังไงอ่ะ อุ้ย อุ้ยมันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉันมันจะฆ่า
เอ้ย skill นี่โกงอยู่นะทุกคนของหวานอ่ะ
มันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉัน
ผมจะเป็นคนที่แบบว่าตีพวก
มันจะฆ่าฉัน
ลูกแก้วมังกรดีกว่า
ไหนอ่ะมังกรอ่ะเราต้องไปแบบไปทำลายไอ้ข้างบนก่อนใช่ไหม
เนียว เนียว เน
โอ้เรามืดมากเลยอ่ะฉันขอธนูได้ไหมอย่างน้อยอ่ะขอธนูแบบระเบิดบึ้มบั่มอ่ะฉันจะได้ขึ้นไป
ียว เนียว เนียว
โอ้แล้วเราลอยแบบลอยได้ไม่เยอะทุกคนแบบ
เนียว
ลอยได้แค่แบบแค่เนี้ย
เนียว
ลอยได้แค่เนี้ยลอยได้แค่เนี้ยเราขึ้นไปไม่ได้
บูมบีช โอ
คือมั้นได้แค่นี้จริงๆวะ
ได้แค่นี้จริงๆเหรอวะ
ไหนมังกรอ่ะยังไม่เห็นเลย
เออว่ะมังกรหาย
นายไม่เห็นใช่ไหมมังกรเพราะฉันก็ไม่เห็น
ฉันก็ไม่เห็น
อะไรมีการผิดพลาดทางเทคนิคแล้วเหรอฉันก็ไม่เห็นใช่ฉันไม่เห็นไง
สงสัยตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้าวาน
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเดกูเดกูช่วยเดกู
ฉันช่วยอยู่ เอ้ยโอ้ย
นั่นไง
ไม่คุณหวานตายเดี๋ยวผมจะเสก
โอ้ทุกคนเกินไปอะเดก
โนมุมันดีกูว่าทุกคนโนมุ
มันเยอะเกินอยู่ดีมันก็ลุมเข้ามา แต่เมื่อกี้ฉันไม่รู้ว่าฉันตายเพราะมันหรือตายเพราะนายกันแน่นะแบบอยู่ดีก็แบบบินว่อนไปแล้วก็ตายแอะเลยอะ
ฉันช่วยสงเคราะห์
ตกลงก็คือมังกรไม่มีใช่ไหมอะฉันช่วยสั่งส่งเคราะห์โอ้โหทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมแบบในอนิเมะเป็นคนดีทำไมอย่างนี้นะแบบอย่างเงี้ยเฮ้
เสกโนมุมาทุกคนโนมุวิ่งตามหวาน
ยเฮ้ย
นี่โนมุโนมุนี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรอะ
่ วานนี้แล้ววานนี้แล้ววานนี้วานนี้
อะไร กูเพิ่งเกิดเอง
หนีเร็ว
นี่แน่
วานมันต้องจัดการนะวาน
นี่แน่โอ้ย แรงโน้มถ่วงอะไรไปสู้อ่ะไม่เข้าใจ
วานต้องจัดการนะหวาน
อ่ะ ไปไหนเล
มันเป็นหน้าที่ของฮีโร่เว้ยเนี่ยหวานสู้ไม่ได้ทุกคนหวานอย่างกากอะครับจึ๊บนี่แล้วก็แบบตีแบบชิวๆโอ้ยหวานก็สู้ได้อยู่นะ
ยนี่แน่ โอ้ย นี่แน่ นี่แน่เจ็บอุ้ยมันเจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่นะเอาดีเอาดีเอาดี 1
แต่มันก็ตีหวานทีเดียวตายนะทุกคน
0ฮึบ
นี่
คือมันก็เจ็บอยู่นะทุกคนแต่มันไม่ได้แรงเท่าเดกู
เหมือนโอ้โหเหมือนปืนอัดอากาศ
มันไม่ได้แรงเท่าเดกูอะทุกคนรู้ใช่ไหมนี่นี่จะตายแล้วจะหวานนี่แหละตายโอเค
ว้าวฉันฆ่ามันได้
ถือว่าคุยกันได้คุยกันรู้เรื่องว้าวฉันฆ่ามันได้
ถือว่าฉันได้รางวัล
ก็นายนั่นแหละฆ่าจะเป็นใครอะโหเราก็ช่วยแค่นิดหน่อยเองแหละสภาพ
easy
ถือว่าฉันได้รางวัลอีซี่นายให้รางวัลตัวเองไปเถอะเอาจริงอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรหรอกเอาไปเถอะรางวัลอะ
ผมจะเสกโนมุมาเยอะๆดีกว่าเป็นการแกล้งนะครับ
รางวัลอะไรก็ไม่รู้
ก่อนที่เราจะแกล้งก่อนจบคลิปนะครับผมมีคำถามมาทุกคนคำถามท้ายคลิปก็มีอยู่ว่าทุกคนชอบตัวละครตัวไหนใน My Hero นะครับผมนะและเราก็จะอุ้ยนี่มันไอ้กล้ามเนื้อนี่นะใช่ไหม
ก็คือฆ่าได้เองแล้วให้รางวัลตัวเองอะนะ เพื่ออะไร ถ้าใครสู้กันนี่ใครอะ ใครอะเฮ้ย อุ้ย ก่อนว่าเราไม่ควรไปใกล้เขาอุ้ยดีนะทุกคนเรามีพลังแรงโน้มถ่วงพอเราลอยปุ๊บแล้วตกลงมาเราไม่เจ็บ
จะหนีไปไหน มาจัดการ
จะหนีไปไหนหนีอะไรมาจัดการอะไรล่ะจะตายนะเมื่อกี้
วิลเลน
วิวเล่นโอ้ยเล่นก็เล่นเถอะจริงน่ะเห็นไหมกูวิ่งเข้ามากูก็ตายเพื่ออะไร
เอ้า แล้ววิ่งไม่มันวิ่งกับมันนันตีผมอ่ะเอ้า
เพื่ออะไรอ่ะเนี่ยวิวเล่นมาแล้วนี่ โอ้ยอุ้ยเสียงมันดังเกินนะเนี่ย อุ้ย
นี
แรงอันนี้แรงมากเดกูในจัดการไปนะถือว่าฉันฝากความหวังของโลกไว้ที่นาย
่ ทำไมต้องฝากไว้ที่ฉันเลยวะ
มันเกินไปพวกมันเกินไปเสียงมันดังแถมตีแรงด้วย
วิ่ง
นี่เนี่ย
ระดับ100นี่โดน
นี่เนี่ยอุ้ย อะไรอ่ะ
น่าจะโดนผมฆ่านะมันไม่น่าโดนมันฆ่าละ
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว นายจัดการไปเลยนะเดกูเดกูเก๋
นี่ชนะแล้ว เนี่ยเป็นฮีโร่ไม่ช่วยอะไรเลย
เกินไปวะไม่ได้ไม่ได้เกินไปเฮ้ยอีกแล้วอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้
เป็นฮีโร่ภาษาอะไรไม่เคยช่วยอะไรเลย
โอ้โหตัวอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอา
เป็นฮีโร่ภาษาอะไรไม่ช่วยผู้อื่นนะครับเมื่อฮีโร่ต้องวิ่งหนีโนมุนะครับผม
โอ้โห โอ้ยโอ้ยทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้หวานด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนอยากให้ทำตัวอะไรหรือว่า
<laughs>
mod อะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะเจอกันคลิปหน้า
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคนซีเกมบ๊ายบาย